ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวของความสำเร็จในการทำธุรกิจนะคะของนักธุรกิจหญิงเก่งแห่งปีสำหรับคุณเมย์ วาสนาอินทแสงนะคะ CEO บริษัท REVOMED THAILAND โรงงานผู้ให้บริการรับผลิตอาหารเสริมเพื่อสุขภาพแล้วก็ความงามแบบครบวงจรนะคะรวมทั้งให้คำปรึกษาในการดำเนินธุรกิจแล้วก็ทำการตลาด เพื่อสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนให้กับแบรนด์สินค้านั้นๆ จนเป็นที่ยอมรับจากลูกค้าทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะทำให้ล่าสุดนะคะถูกรับคัดเลือกให้เข้ารับ 2 รางวัลใหญ่สุดปังแห่งปี ภายในงาน ThailandHealthandBeautyAwards 2022 ในประเภทสาขารางวัลนะคะ The Masterpiece of Influential CEO และ The Masterpiece Business of Health and Beauty Manufacturer นะคะไปเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรม Waldorf Astoria กรุงเทพ
ชื่อเมย์นะคะวัสนาอินทแสงค่ะ เป็น CEO บริษัท REVOMED THAILAND จำกัดนะคะ เราเป็นโรงงานนะคะ ผู้ผลิตอาหารเสริมและก็เครื่องสำอาง รวมถึงนำเข้าเครื่องสำอางและอาหารเสริมจากทั่วโลกเลยค่ะ วันนี้มารับ 2 รางวัลด้วยกันนะคะ ก็เป็นรางวัลโรงงานนะคะ เป็นรางวัลThe Masterpiece Manufacturing Supplement แล้วก็อีกรางวัลหนึ่งก็เป็น Masterpiece Influential of CEO ค่ะ ต้องบอกว่าตื่นเต้นมาก แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะ จริงๆ 15 ปีในอุตสาหกรรมที่เราทำงานมานะคะ เราก็ขึ้นรับรางวัลหลายเวทีเช่นเดียวกัน แต่ว่าเวทีนี้สะท้อนให้เห็นว่า โอ้โห เป็นเวทีใหญ่มากๆ แล้วก็เป็นเวทีที่เจอคนในวงการหลายคนหลายกลุ่มด้วยกัน เหมือนเรามาแชร์ประสบการณ์กัน แล้วก็เป็นเวทีที่ทำให้เราได้พัฒนาตัวเองไปอีก ขั้นไปอีก แล้วก็เพิ่มศักยภาพ แล้วก็ยกระดับอุตสาหกรรมให้ดีขึ้นค่ะ ใช่ ต้องบอกว่าหลาย ๆ แบรนด์หรือหลาย ๆ คนที่พลิกหลังกล่องแล้วเห็น REVOMED สำหรับเราในฐานะผู้ผลิตก็รู้สึก so proud นะ เราก็รู้สึกภูมิใจว่า mission ของเราสิ่งที่เราคิดในตั้งแต่การทำแบรนด์ตั้งแต่ทำโรงงานสิตั้งแต่ทำโรงงานแล้วก็สร้างแบรนด์ให้กับลูกค้าเนี่ยมัน complete วันนี้เราเจอผู้บริโภคแล้วเห็น REVOMED แล้วมั่นใจและเชื่อมั่นว่าเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานเป็นสินค้าที่มีคุณภาพได้รับการซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่องในสินค้าหลาย ๆ แบรนด์ รวมถึงลูกค้าของเราประสบความสำเร็จมาก ๆ นะคะ เราเห็นลูกค้าเติบโตอย่างวันนี้เราก็เจอลูกค้าของเราเนี่ยมารับรางวัลเยอะแยะมากมาย อยู่เคียงคู่กันมาแบบเกือบ 10 ปีนะคะ ก็สะท้อนให้เห็นว่าสิ่งที่เราทำเรามาถูกทาง Innovative Revolution การปฏิวัติหรือยกระดับอุตสาหกรรมด้วยมิติใหม่แห่งนวัตกรรมที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย มันมาถูกทางแล้ว มันใช่แล้วค่ะ ต้องบอกว่า จากประสบการณ์ตัวเองเนี่ยตัวเองทำงานกับต่างประเทศมาก่อน ตอนที่ยังไม่ทำโรงงานเนี่ยทำงานกับต่างประเทศมา ทีนี้เราเห็นสิ่งที่เขา strong อะแต่เรายังทำไม่ได้นะวันนั้น การที่เราไปดูคนอื่นหรือเปิดโลก หรือเป็นน้ำไม่เต็มแก้วมันทำให้เรานำนวัตกรรมต่างๆ มาพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ การลงทุนสิ่งนี้แน่นอนค่ะมันเป็นเงินการลงทุนที่สูง แต่พอผลตอบรับออกมาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกแตกต่าง เราทำสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ เราทำในสิ่งที่มัน challenge แล้วเราทำสุดท้ายท้ายที่สุดคือผู้บริโภคอะได้รับของที่ดี มีคุณภาพแล้วมันหายอะคือธุรกิจนี้ต้องบอกว่าสำหรับพี่พี่เจ้าพ่อพูดว่ามันเป็นธุรกิจที่ได้บุญ เราช่วยคนเราเห็นลูกค้าเนี่ยกินสินค้าผลิตภัณฑ์แล้วมันดีขึ้น จนตัวเองเนี่ยซึมซับถึงขั้นไปเรียน anti aging ต่อในด้านปริญญาโท anti aging แล้วก็ยังไปเรียนต่อที่อเมริกา เราก็อยากให้รู้ลึกรู้จริง ในวันนี้ค่ะ REVOMED ก้าวข้ามถึงกับการไปเซ็น MOU นี่เพิ่งบอกเลยนะคะ กับจุฬามหาวิทยาลัยที่แบบคณะเภสัชจุฬาค่ะ เราเซ็น MOU ในเรื่องของการนำนวัตกรรมมาผลิต รวมถึงการนำเทคโนโลยีและการอบรมนะคะบุคลากร ผู้ประกอบการแล้วก็ B2B ก็คือกลุ่มที่เป็นผู้ประกอบการรวมถึง user ให้มีความรู้ความเข้าใจอย่างที่ถูกต้อง ไม่อยากจะให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่อยากจะให้แบบบริโภคสินค้าที่ผิดผิดอยู่ เพราะก็ต้องยอมรับว่ากลุ่มที่มันยังไม่ถูกต้องก็ยังมีอยู่นะคะ จึงเป็นสิ่งที่อีกสิ่งหนึ่งที่ก้าวข้ามขึ้นมาทำให้ REVOMED เนี่ย challenge ขึ้นไปอีกก้าวหนึ่งค่ะสำหรับเจ้าของแบรนด์ณวันนี้ถ้าอยากจะบอกจริงๆอ่ะอยากให้ทำของดี อยากให้เรามีความซื่อตรงต่อลูกค้าทั้งคู่ค้าลูกค้าแล้วก็ผู้บริโภค อยากให้มี mindset แรกเลยคือทำของดีก่อน แล้วทำให้คนที่ได้รับสินค้าของเราหรือทานของเรา ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ดี พี่เชื่อว่าถ้าของมันดี มีมาตรฐานมันจะเกิดการซื้อซ้ำแล้วธุรกิจคุณจะยั่งยืน แล้วก็แต่ละแบรนด์เนี่ยสามารถหาความแตกต่าง differentiate ตัวเองได้ หา competitive advantage ให้ตัวเองได้ ซึ่งมันจะทำให้แต่ละแบรนด์เนี่ยอยู่ได้เรียกว่า sustainability หรือว่ามีความ stable ในตลาดได้ แล้วก็ยั่งยืนได้ แล้วก็เติบโตไปใน way ของแต่ละแบรนด์ที่แตกต่างกันไปค่ะ จริง ๆ แล้วเราจะบอกลูกค้าเสมอว่าจริง ๆ การทำแบรนด์มันใช้เงินไม่เยอะหรอกหลักกำเงินหลักหมื่นกำเงินหลักแสนคุณก็สามารถสร้างแบรนด์ได้ แต่นั่นไม่ใช่คำตอบในการที่จะบอกว่าแบรนด์คุณจะสำเร็จ การมีแบรนด์หนึ่งแบรนด์เนี่ยมันมีองค์ประกอบอยู่หลายองค์ประกอบ คุณจะขายใครขายที่ไหนขายเมื่อไหร่ขายยังไง นึกหน้าแล้วหลับตาแล้วนึกถึงลูกค้าให้ออกว่าลูกค้าของคุณคือใคร แล้วสินค้าของเราตอบโจทย์ มีอะไรที่จะ convince ให้เขารู้สึกว่ามาซื้อเราได้ เนี่ยคือความสำคัญของการทำแบรนด์ ไม่ใช่เพียงว่าคุณมีเงิน 10 ล้านมา แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจตลาด แล้วยังตอบคำถามเหล่านี้ไม่ได้ เมย์ก็ไม่แนะนำที่อยากจะมาทำแบรนด์ แต่วันนี้ถ้าคุณมีเงินไม่มาก แต่คุณมีคำตอบที่ครบด้านอย่างที่บอกมาทำแบรนด์ได้เลยค่ะ ยังไงก็ปังได้ สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ ก็ add ไปที่ REVOMED นะคะ ก็ง่ายที่สุดนะคะ เป็น add ไลน์นะคะ แล้วก็มีเพจ แล้วก็เว็บไซต์ แล้วก็ IG ที่ REVOMED Thailand ค่ะ ก็สามารถเข้ามาสอบถามข้อมูล แล้วก็ทางบริษัทยินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษาอย่างแน่นอนค่ะ